นะเดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ
เดียวกันเลยเมื่อวานฝนตก
คือชุดแรกที่ว่ามาบางแสนแล้วกลับรอบฝนนะไปตั้งเยอะนะพี่ แล้วก็หลังฝนหยุดนี่คือ
อันนี้ยำห้าไข่อะครับ
ยำห้าไข่ค่ะ
signature ร้านเลยนะ
ยำห้าไข่ของเรา200 บาท
เท่าไหร่นะ
200ค่ะพี่
เท่าไหร่นะครับ
200ค่ะ200ค่ะ200ค่ะ สวัสดีค่ะยังไงก็ขอฝากร้านด้วยนะคะร้านน้ำฝนนะคะตั้งอยู่เลียบชายทะเลนะคะถ้าลูกค้ามาจากในตัวเมืองนะคะพอเลียบชายทะเลนะคะจะมีวงเวียนพาลงมาทางด้านโน้นแต่เราจะอยู่ทางวงเวียนเรือสำเภานะคะเป็นรถ สีแดงประมาณนี้นะคะอยู่ติดกับร้านน้ำค่ะมีอาหารมากมายหลากหลายอย่างนะคะตอนเย็นยังไงแวะชิมแวะชมแล้วก็แวะพักผ่อนรีแลกซ์ได้ตามสบายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะ นี่นะเขาว่ามีร้านเด็ดร้านดังนะมาเปิดใหม่นะ บนสะพานใหม่นะดูคนลุมล้อมนะนี่นะ เขาบอกแม่ค้าร้านนี้แซ่บมากนะมาตามกระแสนะ นี่หนุ่มเมืองชล Channel มาจัดให้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูยำมันๆในร้านนะเป็นร้านยำนะ
รถเลยไหม โอเคนะครับ
เรามาดูวัตถุดิบทางร้านนะนี่นะ
เดี๋ยวลูกค้างงอะไรคือยกรถ
ยกรถมันก็จะรวมทั้งรถ2ชุด
นี่นะได้ยินว่ายกรถนะ
ของครูยกรถ2 ชุดยำไข่ปลาร้าไหมครับ
ไข่ ร้านนี้ทีเด็ด5ไข่นะ
ยำไข่ปลาร้ายำกุ้งปลาร้าหอยแครงปลาร้าปูม้าปลาร้ากุ้งดองปลาร้า
ไปแล้วนะคะ
เป็นรถพ่วงเล็กๆนะแต่น่ารักนะ
ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวทักทายแม่ค้าก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ของพี่
สวัสดีครับนี่นะแม่ค้าแซบนะ
คิวมีแค่นี้นะครับผม3 อย่าง
แซ่บซิ่งค่ะวัน
ของพี่
แซบ
นี้
4
ซิ่งนะอันนี้ยำอะไรครับ
อันนี้
ของพี่
ยำห้าไข่ยำกุ้งสดยำแซลมอนค่ะไม่ปลาร้าจ้า
19 ครับผม
ยำ5ไข่นะ
ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าบ้านเดียวกันนะคะ
19
แซ่บๆเลยนะดูพริก
18แล้วก็
แซ่บซิ่งแซ่บสายด้วยพี่
8
แซ่บซิ่งแซ่บสายนะมาสายนะไม่ใช่อะไรนะครับ
อันนี้มาสาย
ดูน้ำยำฉ่ำๆนะ อันนี้5ไข่นะครับ
ห้าไข่ค่ะเราใช้พริกสวนพริกแดงจินดานะคะ
ได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวหนู รอเรียกตามหมายเรียกเลยครับผม
นี่นะตามคำเรียกร้องนะ
สองอย่าง
ครับผม
แยกน้ำได้ไหม
อ่า
เพราะว่าผมมาประมาณทุ่มหนึ่ง
ได้ครับผม
แยกน้ำเนาะ
โอเค
เอาเป็นยำไข่ห้าอย่าง
ของพี่มา 1 ทุ่ม
ประมาณเอา6 โมงครึ่งแล้วกัน 6 โมงครึ่งเนาะ
6 ทุ่ม
สีน้ำยำฉ่ำๆเลยนะ
สักครู่นะครับพี่หนูฝั่งนี้ก่อน
ได้
ของพี่เอาอะไรบ้างครับ
พี่ยำปลาแซลมอนอย่างเดียวค่ะ
ยำแซลมอน ยำแซลมอนอันนี้ปลาร้าไหมครับ
ปลาร้าจ้ะ
ยำแซลมอนปลาร้าอย่างเดียวนะครับผมคิวที่18แล้วก็คิวที่19
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อฝนค่ะ
น้องน้ำฝนนะ นี่นะ
ฝนแต่วันนี้ไม่มีฝนนะคะเมื่อวานมีไปแล้ว
สวยไหม วันนี้ไม่มีฝนนะนี่นะออเดอร์เข้ารัวๆนะ
18 19
กุ้งเราจะเป็นกุ้งดองน้ำปลามาเรียบร้อยนะคะ
อ๋อกุ้งดองน้ำปลาเรียบร้อยนะครับ นะ
โอเคครับ โอเค แล้วก็ของครูที่โต๊ะ คิวที่20
วัตถุดิบก็จะใส่
ได้
ในตู้นะ
อ่ะของครู อ่ะครับ
สะอาดสะอ้านนะครับร้านนี้
ได้
ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะพิกัดสะพานใหม่นะ
โอเคครับ ของพี่
ยำไข่ห้าอย่างแยกน้ำนะแล้วก็ยำปลาแซลมอนสองอย่าง
ของพี่6 ครึ่ง
6 โมงครึ่งเดี๋ยวมา จ่ายไปเลยจ้ะ
พื้นที่มันค่อนข้างที่จะจำกัด
มารับ830 มี
เพราะปกติอยู่ร้านก็จะกว้างกว่า
ย
ยำไข่ห้าอย่าง
นี้
ำ5ไข่อันนี้ปลาร้าไหมครับ
มาขายที่นี่ได้กี่วันแล้วครับ
ไม่
วันนี้
ไม่ล้า
แล้วก็
วันที่
แล้ว
มี
3
ก็
ปลาแซลมอน
วันที่ 3แล้วนะ
ยำ
ยำแซลมอน
ครับ
อันนี้ก็ไม่ล้าเหมือนกันนะครับ
ไม่ละแยกน้ำนะครับแยกน้ำด้วย
ไม่ล้า แยกนะ
นี่นะ
โอเคเท่าไหร่นะ
โอเคครับผม
ยำกุ้งดองน้ำปลา80 บาท
200
กุ้งดองน้ำปลา 80 บาทนะนี่นะ
200 120 320ครับผม
อ่า
ของพี่อะไรครับ
แจ็คครับ
พี่แจ็ค
อันนี้ลูกค้าบ้านเดียวกันนะคะน้ำยำก็เลย
พี่มาเอาของพี่บอกเลยนะของพี่แจ็ค
แซ่บๆนะ
ใช่ค่ะไปด้วยกัน
โอเค
โอเคครับผม
ได้ เมื่อวานหมดทุกอย่างพี่
โอเค
เหรอ
หมดทุกอย่างก็เลยออกมาช้านิดนึงเพราะต้องเตรียมของเยอะ
ยำหมดเลย โอเค
อันนี้เป็นอะไรครับแซลมอนเหรอ
แซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนนะเท่าไหร่ครับแซลมอน
นั่งลมชมวิวกันก่อนนะคะ
แซลมอนที่นี่120ค่ะพี่
120 บาทนะมีทั้งแบบปลาร้าไม่ปลาร้าเนาะ
มีทั้งแบบปลาร้าไม่ปลาร้า
ของพี่
นะ ใส่กล่องให้เลยนะครับ
ของพี่ที่เฟซ แบบหมูโอเคครับผม
นั่งกินชายทะเลได้เลยนะครับที่สะพานใหม่นะ
เดี๋ยวหนูเรียก
เดี๋ยวประมาณกลางเดือนแม่ค้าก็น่าจะหยุด3 วันนะคะเพราะต้องปรับปรุงรสใหม่
อ๋อขยายรถ
ไม่ขยายใช่ขยายนิดนึงพี่
นี่นะ
ค่ะจอดรถกันแบบว่าเรียงกันเลยเมื่อวานฝนตก
นี่นะเดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ
คือชุดแรกที่ว่ามาบางแสนแล้วกลับรอบฝนนะไปตั้งเยอะนะพี่แล้วก็หลังฝนหยุดนี่
อันนี้ยำห้าไข่อะครับ
ยำห้าไข่ค่ะ
signature ร้านเลยนะ
ยำห้าไข่ของเรา200 บาท
แต่ว่าสิ่ง
เท่าไหร่นะ
200ค่ะพี่
เท่าไหร่นะครับ
200ค่ะ
<laughs> ยำห้าไข่200นะนี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้สแกนเท่าไหร่ครับ
มีไข่อะไรบ้างครับ
ก็มีไข่ปลาเลเซียวนะคะไข่ปูม้าแล้วก็ไข่หมึกนี่เราจะใช้เป็นหมึกกล้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ ไข่แมงดาไปแล้วเนาะแล้วก็ไข่แดงเค็มใช่แล้ว
ไข่แดงเค็ม 200 บาทนะ
200 บาท
signature ร้านเลยนะครับ ก่อนจะมาขายยำไปทำอะไรมาก่อนครับ
ก็เปิดร้านอาหารนี่ค่ะเปิดร้านส้มตำยำนี่แหละค่ะ ใช่
นี่นะแบบนี้นะ
120ครับ
200 บาทจ้า
200 บาทจุกๆเลยนะ
อ๋อ พร้อมเพย์ครับผม
ที่อะไรเนี่ย
โอ้ ไหนพี่โค วิ
ของหนู
ในบรรยากาศร้านนะ
วิมด
โอเค
ลูกค้า
คนนี้
ขานชื่อด้วยนะ <laughs> ยำแซลมอนเผ็ดกลางทุกอย่างแยกน้ำปลาร้าไหมไม่ปลาร้า
ลูกค้ารอยำนะ
065ครับ
ปลาร้า
396 9924ครับผม
ครับเผ็ดกลางแยกน้ำ
เมื่อวานผมจะมาหาน้ำฝนทิ้งแล้วกลับมาไม่ทัน ไปประจวบมา
ไปประจวบ
ไปหาเจ๊เล็กไปหาเจ๊หนึ่งมา
ตา ฝากสวัสดีเจ๊เจ๊ทั้งสองด้วยนะคะเจ๊เล็กแล้วก็เจ๊หนึ่งนะคะ
<laughs> เจ๊หนึ่ง
ครับผม
ไอดอลเหมือนกันค่ะ
ไอดอลเหมือนกันนะ
ไอดอลเหมือนกันติดตามอยู่เหมือนกันค่ะเห็นเจ๊หนึ่งเข้ามาเม้น
นี่ครับผม3อย่าง
เห็นพี่เห็นอยู่คอมเมนต์อยู่
อยู่ ใช
ค่รับ
เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมเดี๋ยวจะทำพ็อปไปฝากนะคะ
เรียบร้อยครับผม
มีน้ำตาลใช้น้ำตาลอะไรครับ
น้ำตาล น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวค่ะพี่สูตรของที่ร้าน
น้ำตาลมะพร้าวเลยนะ นี่นะ
ใช่
นะ
มะนาวบ้านเรานะคะ
มะนาวบ้านเรา
พอดีบ้านแฟนอยู่บ้านแถวค่ะใช่
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วใช่ครับผมบ้านปลูกสวนมะนาวเอง
มาจากแถว
อ๋อ
ส่วนปลาร้านี่บ้านค่อย
<laughs>
บ้านข่อยจ้า
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮ้าจ้า
นี่นะอันนี้เป็นยำอะไรครับ
อันนี้นะคะเป็นยำไข่หมึก กับไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ยำแซลมอนแยกน้ำของ
มีคนทักไปบอกพี่ พี่ต้องมาถ่ายนะร้านนี้นะ โอ้พี่อยู่ประจวบตอนเนี้ยอ๋อกลับมาเดี๋ยวมาเมื่อวานกลับมาไม่ทันมาไม่ทัน
เขาไม่สนิทมึงหรอกค่ะเขาสนิทมึงเขาต้องบอกมึงหาทางบอกมึงจนได้
มะม่วงข้าวโพดปกติทั้งสองเลยนะตัวเอง
ถามจริงชลบุรีมันก็จับคนมาร้อยพันคนทำไมเขาจะไม่บอกไม่ได้ เขาแสดงว่าเขาไม่อยากบอกมึงมึงต้องคิดอะไรหรอก
ปกติเปิดร้านถ้าร้านปกติคือสวยสปาซอยเดลี่พี่เปิดหน้าร้าน
น่า
ตรงร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เอาไว้เผื่อบางทีลูกค้าใส่ถ่ายรูปบ้างเราถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้มี
ก่อนถึงทางโค้งครับผม เลยโลตัสเล็กมานิดนึง
นี่นะ
ไข่ปลาแซลมอน นี่ สองไข่ก็150
สองไข่150นะ
ใช่ค่ะ หมึกกล้วยไข่มันจะอร่อย
แต่แนะนำให้กิน4ไข่นะครับ คุ้มกว่า
ห้าเลยค่ะ
5ไข่200นะ
ก็หน้าเขาคนเดียวไม่ดีก็ต้องมาบอกว่ามึงทำไมก็มึงจน บอกก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้สองไข่
อันนี้สองไข่อุ้ย
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ แต่อันแซลมอนแยก
โอเค
มึงจนมึงไม่มีเงินเนี่ย
ขอโทษทีค่ะเดี๋ยวแยกน้ำพี่วัดเอา7ไอ้5
มึงเข้าใจยังอ่ะ
คูณ 8ไหมให้แยกน้ำมัน
ไม่รู้แหละความคิดก็ต้องคิดอย่างนั้นแหละบอกไปเถอะนะพวกเรามันจนพวกเรามันไม่มีสตางค์
นะร้านเป็นอย่างนี้เลยนะ นะรถจะเป็นรถพ่วงแบบนี้เลยนะนี่นะ แบบนี้นะครับ
โอ้ยอย่าไปใส่ใจเลยบอย
มีรับคนละครึ่งด้วยนะนี่นะ
มันจะตื่นเต้นหายเหี้ยอะไรนักหนาหน่อยเถอะ
ร้านนางสวยงามมากนะครับนี่นะ
ถ้าเขานับโทษกับมึงเขาก็มาบอกมึงได้
นี่ แต่เส้นเบาๆนะมันคว่ำนะมัน
นะแซ่บซิ่งนะ
หากอย่างเอางี้นะไก่ที่จะพูดอะไรอ่ะเขาเป็นเพื่อนเฟซกับกูทำไม เขาจะทำไม่เป็นเลยเหรอ ถ้าเขาอยากจะบอกทำไมเขาจะบอกไม่ได้ โทรทางเฟซก็ได้คนเราอ่ะ ใครจะมาเอาจะมาเอาเบอร์มาไว้ทำไมเพื่อนเฟซไอ้หญิงก็เป็นเพื่อนเฟซกับมัน
แซลมอนเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ
เฟซกับเขา ถ้าอยากบอกเขาก็บอกได้เขายังไม่บอกพวกเราเลย
หลังจากหยุดกลางเดือนคิดว่าสถานที่น่าจะ
ก็ให้เขาบอกมันแค่สองคนเนี่ยตรงนี้ล่ะ
หมายถึงรถนะคะน่าจะกว้างขึ้นกว่านี้ ใช่
พัน
น่าจะใส่ของได้จุกมากกว่านี้
อ๋อขยายร้านว่ากันไป
ใช่
พิกัดร้านนะสะพานใหม่นะเห็นเรือใบนี่เลี้ยวซ้ายมาสังเกตขวามือเลยนะครับ ร้านน้องน้ำฝนนะ ร้านแซ่บซิ่งนะ
แซ่บซิ่งค่ะถ้าอยู่ร้านไม่ได้ซิ่งแต่ถ้าอยู่นี่ต้องซิ่งมาแล้วถึงจะได้แซ่บ
<laughs>
ผมอยู่แล้วเพราะกูไม่เคยคิดมันเป็นโทษกูอยู่แล้ว ไง ตอนมึงก็รู้กูเป็นคนนิสัยยังไง
แยกน้ำกลับบ้านก็มีนะ
คบได้หมดใครจะว่าร้ายว่าอะไรแต่กูคบได้คนอย่างมันกูไม่คบมันไม่เคยทักไม่เคยยุ่งกูเลย รวยกับอิจฉาทุกคนก็รู้
ก่อนจะออกมาลูกค้าก็ออเดอร์แล้วก็โทรสั่งไว้แล้วก็มีค่ะพี่
อืม
สั่งผ่านเฟซค่ะ
ฮะ
สั่งผ่านเฟซของแม่ค้า
อ๋อสั่งผ่านเฟซเลยจองคิวกัน
สั่งผ่านเฟซ บางทีก็อาจจะไม่ได้เมนได้ตอบว่าหนูต้องทำงานเราไม่มีแอดมินนะคะต้อง
อ
ขอือภัย
ม
ส่วนมากจะหนูกับเขาช่วยกันตอบ
ไว้ด้วย สองคนถ้าว่างเงี้ยก็ถึงจะได้เม้นตอบพี่เพราะบางทีกลับ
อ๋อ
จากนี่ปุ๊บไปตลาดต่อเลย
เอาเบนมาเลย
พี่แบมบูใครเอ่ย
คนนี้
โอเค
พี่ขออนุญาตแยกน้ำสอง
ค่ะ ของ
ไม่ปลาร้า
อัน
พี่
แยกน้ำเหมือนกันนะคะเผ็ดกลางนะพี่
แซลมอนยำสองไข่
แต่เดี๋ยวกู
แซลมอน
ใช่เหรอนี่
ด่า
จ้ะ
อ้าวน้องเบื่อก็ไม่ต้องมาสารแหน่
ดูเมนูนะครับ
ทำเองไปเลย
นะ5ไข่200นะ
ไม่สนหรอก
มียำยกรส400 บาทนะ
ใช่กูไม่สนหรอกกูไม่ใช่มึงด่าเลยกูไม่สนเพราะมึงไม่ได้เลี้ยงมึงไม่ได้ลงทุนมึงจะมาเก็บเหี้ยอะไรแขกก็ไม่ต้องไปเชิญมา
ขอบคุณนะคะ
จะบอกเลย
ขอโทษที่ให้รอนานด้วยนะคะ
ใช่เพราะกูไม่เคยนับถืออยู่แล้วกูบอกตรง
ที่นั่งรอเป็นกลุ่มแล้วลูกค้า <laughs> ด้านหลัง
ไม่สนหรอก
บางทีลูกค้ารอเยอะๆก็เกรงใจอยู่นะพี่
บอกแล้ว
ธรรมดา
พยายามจะ
ของแซ่บต้องรอครับ
เรา ใช่เราอยากให้มัน มีมาตรฐานไปด้วยใช
ให้ ได้ทานทุกคนและได้กินทุกคน
่
รับผิดชอบไป
อ่ะพี่วะ
ลูกค้านั่งรอกันอยู่ด้านหลังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นไงครับประจวบร้อนไหมคะ ฝนตกไหมคะ
ก็ไม่ร้อนนะครับไม่ตกครับ
อืม
อากาศดีครับ
ที่สารแล้วมันจะเชิญมาหายที่อะไรมันก็ไปเชิญในงานตายอยู่ดอมตาย
ก็ออกแต่ตอนเย็นครับกลางวันไม่ได้ออก
คนไหนเป็นเจ้าภาพ
เจอพี่กบไหมคะพี่กบก็อยู่เนาะอยู่ที่ประจวบไหมคะ
เจอ อยู่ปรานบุรีครับ
อ๋อเห็นคุณพี่ถ่ายรูปลง
ใช่
ยังไงก็เป็นไอดอลน้ำฝนทุกท่านนะคะ
<laughs>
อย่าพลาด เอากล่องนี้ขึ้นมา
ต่อด้วยยำอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนแยกน้ำแล้วก็5ไข่ครับ
ห้าไข่ออกอีกแล้วนะ
ลูกค้ามาทุกท่านส่วนมากคือต้องมี5ไข่
อืม
จะมี5ไข่
อะไรมึงก็มาเก็บซองเอาอ่ะ
ในอนาคตน่าจะมีหกไข่เจ็ดไข่นะ
น่าจะ
ทำไม
ห้าไข่ของร้านนี่เป็นเมนูแนะนำ ต้องลอง
อ๋อ signature เลยนะครับ
ใช่ครับ
ราคาถูกด้วยนะ200 บาทนะ หากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
เก็บซองนะแขกกู
ของพี่มี
แขกการแขกคืนจริงป่ะบอลวันนี้ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
พี่มะม่วงข้าวโพดใส่ปกติ มะม่วงข้าวโพดใส่ได้ปกติ พอแยกน้ำไปถ้าเกิดพี่ไม่ทานพี่ก็
รับปาก
ของพี่เขามีห้าไข่กับยำแซลมอน
อากาศมันร้อนอ่ะพี่ที่แช่เรามันไม่มีไงเราก็ต้องมาหั่นที่หน้างานเอา
อืม
เลยเอาตัวเราให้รอดก่อนเขารวย
นี่นะจะถ่ายให้ดูแบบเทสเดียวจบนะไม่ต้องตัดต่อยากนะนะน้องฝน
ถ้าหั่นมือก็เห็นเลยค่ะ
<laughs>
เรียบร้อยครับผม
จริงแล้วน้องฝนเป็น costume ด้วยนะพี่เนี่ยหนูยังกลัวเลยถ้าเกิดกองถ่ายเปิดเนี่ยหนูต้องเข้านะ
เหรอ
ต้องหยุดร้าน
อืมเป็นอะไรนะครับ
เป็น costume design ของค่ายสามเสียนค่ะงานละครตอนเช้าหนังจักรวงศ์อะค่ะ
อ๋อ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 ครับ
ใช่ ยุคใหม่นะคะยุคหลังๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็มีรุ่นเดิมๆท่านก็เป็นที่ปรึกษากันอยู่
อืม
พอดีโควิดแล้วเขา ไม่ได้ถ่ายทำต่อ
ไข่ปูม้าแดงๆแน่นๆเลย
นี่นะห้าไข่นะ นะอืม
200 บาทคุ้มกว่า ถ้ากินไข่เดียวก็100ละ
ห้าไข่นี่200นะครับ
มีบังคับให้ลูกค้าได้ทานวันนี้
นะเป็นไข่แมงดานะครับ แล้วก็จะต่อด้วยไข่หมึกนะ นี่นะ200 บาทนะครับแยกน้ำนะ
ของพี่สักครู่นะครับผม ยังไม่ถึงคิว
คุณครูแล้วใช่ไหมครูเสื้อเหลืองคือเซตโน้นนะ
ใช่เบอร์สี่ของครูทั้งหมด
โอเค โอ้
บินยาวเลยครับ
บินยังกองกันอยู่ท้ายเลยพี่ยังไม่ได้กระจายเลย
ยำห้าไข่ครบแล้วเนาะอันนี้
งานบิน นี่ขนาดเพิ่งเปิดร้านใหม่นะ
ลูกค้าหน้าร้านจากร้านอาหารที่ฝนทำลูกค้าตามมาก็ 90% ค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่มาเที่ยวแล้วก็ที่ได้เห็นเราตรงนี้ค่ะเพิ่มอีก
อืม
สองไข่มี
90% แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะพี่
มันมีทั้งหมดห้าไข่พี่มีไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียวไข่แมงดาไข่หมึกไข่แดงเค็มครับผมคุณพี่เลือกได้เลยครับว่าสองไข่เอาอะไรบ้าง
ปลาร้ากุ้งสดหอยแครงปู
คิวที่ห้าใกล้ถึงหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะอันนี้คือที่สี่แล้วค่ะพี่จ้ะ
ต้องเอาใบคิวไหมคะ งั้นเดี๋ยวจะได้ยืนรอเลย
ได้ค่ะ
ต้องเอาบัตรคิว
วัดของครูเนี่ยปลาร้าหมดเลยใช่ไหม
อืมครับผม ของครูปลาร้าหมดเลย ของพี่คิว
ทั้งหมดกี่อย่างครับเมื่อกี้บินเมื่อกี้
ปลาร้าหมดเลยมี1 2 3 4 5 6 7อย่างค่ะ
ใช่ครับพี่
โอ้โหนี่คือ คนเดียวใช่ไหมครับที่สั่ง
ทอดเข้ามาอย่างนี้เลยครับพี่
กลุ่มนู้นค่ะ
โอ้โห
ใช่ครับผม ของพี่
บอกน้องได้เลยค่ะพี่
เอาแค่ไข่เลยก็ได้
ยำห้าไข่ปลาร้าไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ยำห้าไข่ไม่ล้าครับผม อย่างเดียวนะครับ ดีครับผมของพี่200ครับผมยำห้าไข่ ครับผม
อายำหอยแครงนะ
ยำหอยแครงก็ไม่ล้านะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ เมนูนี้นะครับนานแล้วนะครับ
ถ้าน้ำยำเยอะหน่อยก็จะขออนุญาตถอดแมสมาชิม
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้8อย่างลูกค้าทาน
สวัสดีครับ
วัดขอกล่องสี่เหลี่ยม
นี่เป็นยำอะไรครับ
อันแรกอันนี้ยำ5ไข่ยำไปเลย
ยำห้าไข่อีกแล้วนะเดี๋ยวมาปิดท้ายที่ยำห้าไข่นะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะ
ครับผม
มาคอยสรรหา ร้านยำร้านอาหารอร่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ
อย่างเดียวนะครับพี่ ครับ
มีเยอะนะชลบุรีเราร้านอร่อยก็มีเยอะอยู่ร้านยำก็มีเยอะมีแต่พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับ
คิวที่20ได้ครับผม
นะเดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ
อ๋อ อ๋อ
เจอกันที่ตลาดก็ทักทายกันปกติน่ารัก
นี่
ยายนั่งรออยู่
พริกมีสองแบบใช่ไหมครับ
พริกมีสองแบบค่ะในพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแดงจินดา เราใช้สองอย่าง
เบอร์21พี่คนสวยคุณสา
นะมาดูยำห้าไข่อีกแล้วนะ200 บาทแบบจุกๆนะไม่รู้จะถูกไปไหนนะครับ
ถูกไม่ไปไหนค่ะถูกต้องมานี่
ถูกต้องมานี่นะที่นี่ที่เดียวนะน้องฝนบอกนะ
ของครู
ไข่ปูนะไข่ปูบ้านจุกๆเลยนะ
เลขที่เบอร์5
ต่อด้วยไข่ปลานะครับ
อ๋อของพี่ เบอร์ที่5
แล้วก็ต่อด้วยไข่แมงดานะครับ
ยำไข่ ไข่แมงดาอย่างเดียวนะครับ
ไข่แดงไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อด้วยไข่หมึกนะ
ยำไข่อย่างไข่หนึ่ง 100 220ครับผม
ตัวหรือเปล่าคะ ตัวหนึ่ง
นี่นะห้าไข่นะ
โอ้ย ไข่หมึกหมึกกล้วยแน่นๆเลยค่ะ
จุกๆเลยนะ
มาเป็นลำเลยค่ะพี่เขาเรียกเป็นลำหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ได้เป็นพวงนะ
ไม่ได้เป็นพวง
นี่นะ นี่นะห้าไข่จุกๆนะ
อันนี้ลูกค้าทานเลย
ลูกค้าทานที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องฝนมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ